สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้คำที่ประสมสระเออกัน แต่ว่ามีคำอื่นมารวมด้วยเพื่อให้มีความหมายมากขึ้น อาจจะมีสองพยางค์หรือสามพยางค์ มาดูกันนะคะ มาดูคำที่หนึ่งค่ะ ลออะละ มอเออเมอ ละเมอ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ลออะละ มอเออเมอ ละเมอ ละเมอคือการที่เมื่อเราที่นอนหลับอยู่นะคะ แล้วเกิดการฝันหรือว่ามีปฏิกิริยาที่จะทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ทำโดยที่เราหลับอยู่ เห็นไหมคะ จากภาพ เขาเดินในขณะที่หลับอยู่ เราเรียกว่าการละเมอ ต่อไปค่ะ คำที่สองค่ะ ออำอำ พอเออเพอ อำเภอ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ออำอำ พอเออเพอ อำเภอ อำเภอเป็นสถานที่ราชการอย่างหนึ่ง ที่เราจะเข้าไปติดต่อทำกิจกรรมต่างๆ ทางราชการนะคะ หรือตอนนี้เราอยู่ที่ในอำเภออะไรคะเด็กๆ อำเภอลำลูกกา ต่อไปค่ะ รออรอ กอเออเกอ ไม้โทเก้อ รอเก้อ อีกหนึ่งครั้งค่ะ รออรอ กอเออเกอ ไม้โทเก้อ รอเก้อ รอเก้อคือเมื่อเรานัดกับเพื่อนมาแล้วจากภาพนะคะ และเราก็ไปถึงสถานที่ที่เรานัดกัน แล้วเพื่อนเราก็ไม่มา แบบนี้เราเรียกว่าการรอเก้อ ต่อไปค่ะ ตออัวตัว ทอเออเธอ ตัวเธอ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ตออัวตัว ทอเออเธอ ตัวเธอ คนพูดเขาก็ชี้ไปที่เพื่อนอีกคนนึง คนพูดก็จะเป็นฉัน ฉันกับเพื่อนอีกคนนึงก็คือเธอ ฉันกับเธอ ต่อไปค่ะ ชออะกอชัก ยอเออเยอ ไม้เอกเย่อ ทีนี้ต้องออกเสียงอีกคำหนึ่งมาด้วยนะคะ เป็นกึ่งเสียง ชักกะเย่อ เราเรียกว่าชักเย่อหรือเรียกว่าชักกะเย่อนะคะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ชออะกอชัก ยอเออเยอ ไม้เอกเย่อ ชักกะเย่อ เห็นไหมคะ เป็นการละเล่นอย่างหนึ่งนะคะ จะมีสองฝั่ง แล้วก็แต่ละฝั่งก็จะดึงเชือก ใครที่ถึงสามารถดึงมาในถึงที่จุดที่เขากำหนด ก็จะเป็นฝ่ายชนะนะคะ ชักกะเย่อ ต่อไปค่ะ พอโอบอพบ จอเออเจอ พบเจอ อีกหนึ่งครั้งค่ะ พอโอบอพบ จอเออเจอ พบเจอ เมื่อเราไปสถานที่ที่หนึ่งแล้วเราก็ไปพบเจอกับเพื่อน พบเจอ ต่อไปค่ะ พอเออเพอ ไม้โทเพอ เอ้ย ขอโทษค่ะ พอเออเพอ ไม้โทเพ้อ จอเออเจอ ไม้โทเจ้อ เพ้อเจ้อ อีกหนึ่งครั้งนะคะ พอเออเพอ ไม้โทเพ้อ จอเออเจอ ไม้โทเจ้อ เพ้อเจ้อ จากรูปนะคะ เห็นไหมคะว่ามีคนหนึ่งก็กำลังพูด อีกคนหนึ่งเขาไม่อยากฟัง เขาเอามือปิดหู แสดงว่าอีกคนหนึ่งเขาพูดเพ้อเจ้อ พูดเพ้อเจ้อหรือพูดมากเกินไป จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่อยากจะฟังนะคะ ต่อไปค่ะ คำสุดท้าย ชอเออเชอ ตัวนี้นะคะ รอเรือมีไม้ทัณฑฆาต เราไม่ออกเสียง รออีรี ไม้เอกรี่ เชอรี่ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ชอเออเชอ รออีรี ไม้เอกรี่ เชอรี่ เชอรี่เป็นผลไม้อย่างหนึ่ง เห็นไหมคะ มีผลสีแดงๆ ทีนี้เรามาทวนคำกันค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ ละเมอ เด็กๆออกตามค่ะ คำที่สองค่ะ อำเภอ ต่อไปค่ะ รอเก้อ ตัวเธอ ชักเกเย่อ พบเจอ เพ้อเจ้อ เชอรี่ เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ นี่ทำแบบฝึกหัดคัดคำลงในสมุด แล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงตาม จากนั้นก็อ่านออกเสียงให้ผู้ปกครองฟัง และอัดเป็นคลิปวิดีโอการอ่านส่งให้คุณครูฟังด้วยนะคะ คุณครูจะได้รู้ว่าเด็กๆได้อ่านออกเสียงได้ถูกต้องหรือไม่ วันนี้คุณครูก็ต้องไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ